เกมอะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3สุ่มๆดูนะคะ
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะมินิ
สวัสดีค่ะ พบกับ Frit-C Channel ค่ะ วันนี้นะคะน้องมินิก็จะมาชวนเพื่อนๆทางบ้านมาทำช็อกโกแลตรูปหัวใจกันค่ะ และในวันนี้นะคะ น้องมินิก็มีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ ขอเชิญแขกรับเชิญ น้องดีดีค่ะ เย้
สวัสดีค่ะดีดีเองนะคะ
ดีดีทำไมเขาถึงจะต้องทำช็อกโกแลตรูปหัวใจไปให้กันด้วยเหรอ
หัวใจแล้วก็ช็อกโกแลตเนี่ยสามารถนำมาเป็นของขวัญให้เพื่อนๆได้ แล้วก็หัวใจเนี่ยสื่อถึงความรักตรงกับวันวาเลนไทน์ไงย่ะ
แล้ววันวาเลนไทน์ตรงกับวันที่เท่าไหร่แล้วเดือนอะไรเหรอ
24 กุมภาใช่ไหม
อ๋อ 14 กุมภา
อ๋อจะเป็น24ไปได้
เกือบถูกแล้วเชียว โอเคค่ะเพื่อนๆทางบ้านงั้นเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะจะเป็นแม่พิมพ์ค่ะ อันนี้เป็นแม่พิมพ์แบบยางนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันมะพร้าวค่ะ
น้ำผง
และ นมผง แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีขนมฟริท-ซีของเราเอาไว้ตกแต่งกล่องค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเราจะทำขนมเป็นช็อกโกแลตไปแจกเพื่อนๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะเอามาใส่ในแม่พิมพ์นะคะ
มีแม่พิมพ์นะคะ มีทั้งเป็นรูปหัวใจแล้วก็มีเป็นรูปอื่นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ม
แล้วก็มีแม่พิมพ์เป็นรูปหัวใจแบบนี้ด้วยนะคะ
ี ใช่ค่ะ
แบบนี้ค่ะ
ข้างหลังก็เป็นลายสวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะต้องตุ๋นช็อกโกแลตให้มันละลายก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นขั้นตอนที่อันตรายค่ะ เพราะว่าต้องใช้ไฟนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้เพื่อนๆทางบ้านนะคะ ให้ผู้ใหญ่ช่วยด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย
ใส่น้ำมันมะพร้าวก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ มินิใส่เลย
คนให้ละลายเลยนะดีๆ
คน ได้เลย
ต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่ผงโกโก้ต่อหลังจากน้ำมันมะพร้าวกันเลยนะคะ
ค่ะ ใส่เลย ค่อยๆนะ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะมินิต้องคนให้เข้ากัน
โอ้คนให้ละลาย ต่อไปนะคะเราใส่น้ำตาลแล้วก็ต่อด้วยนมผงนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ ต่อด้วยนมผงค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาคนให้ช็อกโกแลตแล้วก็นมผงทุกอย่างที่เราใส่ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ให้มันละลายเลยค่ะ
ใช่ หอมมากเลยอ่ะมินิ
ใช่ ตอนแรกเราคิดว่ามันจะเป็นสีดำซะแล้ว
สีดำก็ไม่แล้วนะมินิ น่าจะได้แล้วแหละมินิ เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วเทใส่พิมพ์เลย
โอเค นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องมินิและดีดีก็ได้ช็อกโกแลตที่เมื่อกี้น้องมินิและดีดีได้ตุนไปแล้วนะคะ
ใช
และก็อัน่ดับต่อไปก็คือ เราก็จะมาเทใส่แม่พิมพ์กันค่ะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
มีหลากหลายอันมากเลย
แต่ถ้าเป็นแม่พิมพ์แบบนี้นะคะ ก็ต้องใช้ ที่แบบเหมือนเวลาเรากินลูกชิ้นเราก็ต้องเสียบเสียบใช่ไหมคะแต่อันนี้มัน
ใช่ค่ะ แต่อันนี้มาวางไว้
ใช่ค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวเราจะมา ตักอันนี้นะคะใส่
ต่อด้วยอะไรนะ ชื่ออะไรนะ
สโนไว
อ๋อสโนไวท์ว่าแต่เหมือนดีๆเลยอ่ะ
ท์ จริงด้วย คาดผมเหมือนเราเลย
เฮ้ยจริงด้วย นี่ค่ะ ตอนนี้น้องมินิและดีดีก็ได้เทช็อกโกแลตลงในแม่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ และเราก็ต้องเอาช็อกโกแลตนะคะ ไปอยู่ในตู้เย็นแล้วก็ให้น้องแข็งก่อนนะคะ แล้วก็ เอามาแกะแล้วก็ใส่ในกล่องค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆที่โรงเรียนกันค่ะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะมินิและอีกอย่างนะ เราอย่าลืมตกแต่งกล่องด้วย ขนมฟินซี่
นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวน้องมินิและดีดีก็จะมา แกะช็อกโกแลตออกจากพิมพ์กันค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
เอามาใส่กล่องนะคะ
ใช่ค่ะ ปกตินะคะเขาจะใช้เป็นคล้ายๆกระดาษนะคะ วางไว้แล้วใส่ช็อกโกแลตเข้าไป แต่กระดาษธรรมดามันกินไม่ได้ เราเลยใช้เป็นฟุตตี้ทวิตแทนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอา Frit-C Cube แล้วก็ Frit-C พาร์ทก็คือเอา Frit-C ทุกอย่างที่มีอยู่บนโต๊ะแล้วนะคะ <laughs> ตกแต่งลงไปในกล่องเลยค่ะ นี่ค่ะสวยแล้วค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาทำอีกกล่องนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะแล้วน้องมินิดีๆนะคะ ก็ได้แกะช็อกโกแลตออกจากแม่พิมพ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งกันต่อเลย
นี่ค่ะ
นี่
ตอนนี้นะคะน้องมินิและดีๆก็ได้ตกแต่งกันเสร็จไปแล้วนะคะ และก็จะเอาไปให้เพื่อนๆที่โรงเรียนกันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้ว
แล้วก็ปิดเลย
คือโอเค มินิแล้วพอเราทำขนมเสร็จเนี่ยเราก็ยังมีเกมให้มินิเล่นด้วยนะ
อุ๊ยเกมอะไรอ่ะ
นี่
ฮะ
ปาลูกศรถ้าสมมุตินะมินิปาไปเจอดูตอนนี้ มินิก็แค่พลิกจานขึ้นมาและดูด้วยนะว่าได้ขนมอะไร
อุ๊ยน่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ใช่อ่ะมินิก่อน
ไม่เป็นไรละให้ดีๆก่อน
อ่ะโอเคโอเคแล้วก็ได้
<laughs>
อ่ะเอาเลขไหนก็ได้ไป
ลองสุ่มดู
ได้เลขอะไรเนี่ย ได้เลข3
เดี๋ยวเราจะแกะเลข3กันเลย
นี่ค่ะได้ Frit-C พลัสอันนี้นะคะเป็น Frit-C พลัสรสสตรอเบอรี่แล้วก็ blue raspberry ค่ะ นี่ค่ะน่ากินมากเลยนะคะ
ตาน้องมินิบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวน้องมินิจะแผงสอนนะคะเอ้ยไม่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือจับปลา
โอเค
ไม่ <laughs> ใช่แผงสอนค่ะ1 2 3สุ่มๆดูนะคะ
2 3 เลข 6มินิเปิดสิ
ได้6ค่ะ ได้ฟริซีพาสรสโคลาและรสองุ่นค่ะเพื่อนๆน้องมินิได้2อันเลยค่ะ
เย้
ก็คือคนละรสนะคะอันนี้จะเป็นฟริซีพาสรสโคลาแล้วก็ฟริซีพาสรสองุ่นกันค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ค่ะน้องมินิได้2ห่อเลย
เดี๋ยวตาดีๆนะคะ โอ เค ได้หมายเลข1 ค่ะ
ได้เลข 1 ค่ะ
1 2 3ได้ Frit-C Cube ค่ะ เย้ อันนี้นะคะเป็น Frit-C Cube ซองสีม่วงนะคะ Frit-C Cube กลิ่นเม็ดเบอร์รี่นะคะ
ตาน้องมินิบ้างแล้วนะคะสุ่มๆดู
เลข 2
ได้เลข 2เฮ้ย ได้ฟริซีคิว กิน
2 อัน
mix berry ค่ะได้2อันอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะน้องมินิได้เป็นฟริซีคิวกลิ่น mix berry ค่ะนี่นะคะได้2 ห่อเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวตาดีๆนะนะคะดีๆจะเล่นหมายเลข5ค่ะ
ได้จริงด้วย
เย้
สุ่มของดีๆนะโอเค
1
2
2
3
3
ได้ 3ค่ะ
อุ้ ย อันนี้นะคะดีๆได้เป็น Frit-C พลัส กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็กลิ่น blue raspberry ค่ะแล้วก็อีกอันนึงนะคะเป็น Frit-C พลัสกลิ่นองุ่นค่ะ นี่ค่ะดีๆได้เป็น2อันนี้นะคะ
โอเคค่ะตาน้องมินิแล้วนะคะคงไม่ต้องเลือกแล้วนะคะเพราะมันเหลืออยู่อันเดียวแล้วค่ะ ก็ ได้ Frit-C พาสค่ะรสโคลาค่ะ
ใช่ค่ะ ยี่
เย้ นี่ค่ะ Frit-C พาสรสโคลานี่นะคะ เป็นห่อสีแดงแบบนี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆ แล้วก็มีวิตามินซีสูงมากๆเลยค่ะ หนูได้5 ห่อค่ะ
3 4 มินิเราได้แค่4อเอง
วันนี้นะคะเพื่อนๆทางบ้านก็ได้สนุกไปกับน้องมินิและก็ดีๆมากๆเลยใช่ไหมคะคลิปนี้นะคะเพื่อนๆทางบ้านก็สามารถเอาไปทำตามได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทั้ง ทำช็อกโกแลตแล้วก็เล่นเกมด้วยค่ะ
ตุ่มบวงค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Frit-C Channel กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น Frit-C พาสนะคะรสสตรอเบอรี่ค่ะสงสัยคงรักกันมากเพราะว่า นอนติดกันเลย <laughs> นอนติดกันเลย
ส่วนของดีๆนะคะจะเป็นฟินซีคิวค่ะ
หอมมาก